จากมุมเล็กๆมุมหนึ่งในผืนป่า ที่ที่เคยคุ้นตามาตั้งแต่เด็กๆ ที่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบใหญ่ ในวันนี้ มุมเล็กๆแห่งนี้ กำลังจะรวมหัวใจของผู้คนเข้าด้วยกัน
เดี๋ยวเราพ่ออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อไปคุยกับชาวบ้านหน่อย
เออเหมือนที่เราคุยกันไว้ผู้ใหญ่ ว่าพอเรามันคือช่วยกันเหมือนนะช่วยหมากเหมือนนะที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือน
อืม ใช่ในตอนนี้นะ
เรามองมองแล้วกับของเพื่อนของงามไม่แพ้
ของเรานี่ธรรมดาธรรมชาติมันทั่วอยู่เร็วแต่ว่านี่ต้องคุยกับชาวบ้านก่อนชาวบ้านเอาด้วยไหมถ้าชาวบ้านเอาด้วยก็คือกระพานก็ไม่มีปัญหาเลย
อืม
ครับ
อืม พี่ลองคิด พี่ลองคิดว่าพื้นมังเออแค่ว่าพูดกันแต่เดียวว่าถ้าพัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวว่าพื้นมัง
อ่านี่ก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่เลยถ้าผู้ผู้ใหญ่ตกลงชาวบ้านนะโอเคมั้งเพราะชาวบ้านเขาก็ อยากจะให้เป็นการท่องเที่ยวอยู่แล้ว ผู้ใหญ่ดับเลย นะ
จุดเริ่มต้นเล็กๆ เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางผืนป่า และเสียงน้ำไหล จุดเริ่มต้นที่จะรวมหัวใจของชุมชนเข้าด้วยกัน จุดเริ่มต้น ที่จะส่งต่อความงามและธรรมชาติให้ทุกคนได้รู้จัก
เอาผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่มีตัวอะไรมั้งครับ
ตั้งแต่เรียนมาแต่ได้
ฉีด
ฉีดยาฉีดยายายา
ฉีดยาครับ ฉีดยายาบอดครับ
ผมพอดีว่าที่เปิดไอ้ ท่องเที่ยวภูรินเนี่ยพอดีถ้าว่าเราต้องไปใช้สารเคมีเนี่ยเวลาเราเอาทุเรียนเอาผลไม้พืชผลทางการเกษตรไปขายเนี่ยเสียชื่อผมว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นในรูปแบบของทากไปมั่งได้ก็ได้
ถ้าถ้า
ด่ายาได้ไปมั่งก็ได้
ถ้าถ้ามันไม่ค่อยไหวเลยผู้ใหญ่ผมคนเดียวอะ
ไม่พื้นสักเดียวผมช่วย ครับพี่นั่นทำเมื่อแกพริกอ่ะ
ค่ะ
ครับนี่ผมเอาต้นกล้าพริกมาคว้าครับ ต้องว่าให้ปลูกกันเยอะๆว่าต่อไปนี่จะเปิดแหล่งท่องเที่ยวของน้ำตกภูรินพอได้ไปค่ายนักท่องเที่ยวกัน
อืมที่ว่ากันถ้ามันเยอะก็เก็บไม่ทันนะ มันไม่มีคนช่วย
ให้ปลูกแต่ได้ผมมาช่วยเก็บ
แม้จะไม่ง่ายนัก ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจและร่วมใจกัน แต่อย่างน้อย นี่ก็เป็นก้าวแรก ก้าวแรกในการผูกหัวใจของชุมชน ด้วยความสามัคคี
ถ้าชาวบ้านยังไม่เห็นด้วยนี่เราต้องทำให้ชาวบ้านเห็นก่อน
ร่วงกับไรอัน เอา ไม่เห็นตีมุงจ้านี่ เอาไปไปเฉยไปไปไป
เย้ย สวัสดีครับ
เอาเอาสวัสดีครับ มามาช่วยกันเลย
นั่น เออ พอรู้พอรู้
ค่ะมาช่วยกันนะพี่ช่วยกันพัฒนา
พัฒนา
ได้ครับ
โอ้ดีเลยดีเลยน้องที่มาก็ต้องสวยเลยสวยน้อง
ไม่รู้คนมาเที่ยวกันมั้งไหม
น่าจะมา
รออีกแป๊บนึงนะพ่อเดี๋ยวคนก็คงจะมาเที่ยวกัน
ก็น่าจะมากัน
จากวันนี้ มุมเล็กๆมุมหนึ่งในผืนป่า ก็จะเป็นที่รู้จักของผู้คน พร้อมที่จะต้อนรับ พร้อมที่จะส่งมอบความสุข ด้วยหัวใจที่รวมกัน ด้วยความสามัคคี ณ ที่แห่งนี้ ณ ภูรินทร์